ขอเสียงปรบมือให้กับคู่จิ้นขวัญใจชาวจีน คุณวิววรรณรทสนธิชัย และคุณสนยุกต์ส่งไพศาลครับ
好的，接下来呢要有请啊我们的คุณวิว啊以及สนธิชัย以及คุณสนยุกต์啊上台领奖，有请。ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขาเป็นขวัญใจจากผลงานละครที่ชื่อว่าแก้วล้อมเพชรนะครับแฟนคลับจีนเนี่ยเทใจให้เกินร้อยและผลงานล่าสุดแต่ปางก่อนทั้งคู่ก็โคจรมาเจอกันอีกครั้งกระแสคู่จิ้นคู่นี้ก็เลยโด่งดังไปไกลครับ
ค่ะ 是的，那他们
หล่อสวยสมกันทีเดียว
ค่ะได้รับความนิยมนะคะทั้งไทยและจีนเลยทีเดียวค่ะ那么这一对啊，他作为这个男女主角啊，也一起演过几部电影，非常深受中泰的星迷啊这些歌迷啊以及影迷的青睐。ค่ะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอะไรจะกล่าวกับแฟนๆไหมคะ
ครับ พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณนิตยสารมั่นถูนะครับ ขอบคุณแฟนๆชาวจีนชาวไทยด้วยนะครับ ที่ทำให้พวกเราสองคนได้รางวัลนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับดีใจมากๆครับ
谢谢中国粉丝们 ขอบคุณแฟนจีนแล้วก็แฟนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับคู่จิ้นนะครับน้องวิวแล้วก็น้องสนครับ
是的，也非常感谢啊，Vill 和Son。
แล้วก็ ขอบคุณผู้อัญเชิญรางวัลของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้อัญเชิญรางวัลสาขาวัฒนธรรมและบันเทิงท่านต่อไปนะครับคุณเบลเขมิศราพลเดชหรือว่าน้องก้อยฮอร์โมนครับ